The Shock
คุณโอ๊ตปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปี คุณโอ๊ตบอกว่ามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ย้อนกลับไปนะครับ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา และคุณโอ๊ตให้ชื่อเรื่องว่าไม่จอดหน่อยเหรอ เรื่องจะเป็นอย่างไรตอนนี้นะครับ คุณโอ๊ตอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยครับ สวัสดีครับคุณโอ๊ตครับ
สวัสดีครับพี่ขวัญครับเจอกันอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ เสียงหล่อเสียงเพราะเหมือนเดิม
ครับขอบคุณครับ
อืมนะครับ โอ๊ตวันนั้นโอ๊ตโทรมาเล่าพี่ป๋องเลยใช่ไหม
ใช่ครับโทรมาพี่ป๋องด้วยใช่ครับ
เรื่องบ้านใช่ป่ะ โอ้โอ้โอ้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออภัยกับเพื่อนๆที่ฟังอยู่ทุกคนด้วยนะครับพอดีผมเห็นในคอมเมนต์ว่าประมาณว่าแบบเสียงเหมือนแบบเสียงกระซิบเสียงง่วงนอนอะไรเงี้ยพอดีผมเป็นคนเสียงดังแล้วแบบบางทีเลยพยายามเบาวอลลุ่มตัวเองครับก็เลยรู้ไม่รู้ว่ามันเบาไปหรือเปล่า
ครับ อ๋ออ่ะ เข้าใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดเบาไปเดี๋ยวพี่จะบอกนะโอ๊ตนะแต่ว่าเสียงตอนเนี้ยเสียงโอ๊ตดีแล้ว
ครับ
แล้วเรื่องเสียงหล่อเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ๊ตเรื่องนี้ที่โอ๊ตจะมาเล่าเป็นเรื่องที่สองถ้าเกิดเรื่องโอ๊ตน่ากลัวที่สุดในค่ำคืนนี้รับไปเลยตุ๊กตาอุ๋งอุ๋งหนึ่งตัวนะครับ
ครับ
เอาละฮะเห็นเกิดขึ้นที่ชลบุรี สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คือผมย้ายมาจากกรุงเทพอะครับมาทำงานอยู่ชลบุรีประมาณห้าปีนะฮะ
ครับ
ซึ่งบ้านโดยปกติแล้วแต่ก่อนเนี่ยผมจะอยู่บ้านที่แหลมฉบังก็คือเป็นบ้านพักของพนักงาน
อือฮึ
แต่ว่าด้วยความที่ว่าพอคุณแม่เกษียณเนี่ยก็เลยท่านก็เลยมาสร้างบ้านตรงนี้แล้วผมก็เลยย้ายมาอยู่บ้านนี้ด้วย
ครับ อืม
อยู่ที่อยู่ในเอ่ออำเภอเมืองนะครับ
ครับ
พอทีเนี้ยอย่างอย่างที่ผมเคยเคยเคยบอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าผมมาทำงานเดี๋ยวเนี้ยช่วงเนี้ยจะทำงานเป็นกะแล้วพอดีวันนั้นเนี่ยผมต้องไปเข้าเวรตอนตอนสามทุ่ม
ครับ ครับ
แล้วออกเวรตอนตีหนึ่งครึ่ง
ครับ
จากแหลมฉบังกลับมาที่ตัวเมืองเนี่ยครับถ้าเกิดวิ่งบายพาสมันจะใช้เวลาโดยประมาณสามสิบนาที
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าวิ่งผ่านเส้นสุขุมวิทเนี่ยมันจะใช้เวลานานกว่านั้นหน่อย
ครับ
ก็เลยด้วยความที่ว่าเอออยากรีบกลับบ้านแล้วเพราะว่ามันดึกก็วิ่งบายพาสครับแล้วก็มาเข้าทางด้านหลังของคือคือซอยบ้านผมเนี่ยสามารถเข้าได้สองทาง
ครับ
คือทางหน้าวัดกับทางหลังวัดซึ่งผมก็เลยเข้าทางหลังวัดแล้วก็วิ่งมาตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นถนนแบบเป็นตัว เอส นะครับพี่ขวัญแล้วแต่ว่ามันจะมีเหมือนทางมาเชื่อมเล็กๆด้วยอันหนึ่งก็เลยมันจะดูมันก็เลยกลายเป็นดูเป็นทางสามแพร่งนะครับ
ครับ
ระหว่างที่ผมกลับมาเนี่ยตอนตีหนึ่งนิดๆนะครับเอ่อผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าผมจะเรียกฝั่งฝั่งวัดว่าฝั่งวัดนี่คือทางขวาแล้วก็ทางฝั่งที่ฝั่งตรงข้ามวัดเนี่ยเป็นทางซ้ายนะครับ
อืม อืม ครับ
คือผมเลี้ยวรถปุ๊บเนี่ย ไฟรถนะครับมันส่องไปทางพอพอระหว่างที่เป็นตัว เอส นะครับ
อืม
พอส่องไปปุ๊บอะมันเจอทางซ้ายมือเนี่ยผมเห็นเป็นคนแก่ครับ
อือฮึ
ดูดูจากรูปพรรณสันฐานแล้วน่าจะอายุประมาณสักแปดสิบเก้าสิบได้ครับคือแก่มาก
โอ้โฮ เออ
คือแก่มากแล้วใส่กางเกงขาก๊วย
ครับ
สีเทา
ครับ
คือผมจำได้แม่นเลยใส่ไม่ใส่เสื้อกางเกงขาก๊วยสีเทา
ครับ
ผมก็ขับรถผ่านมาแล้วพอขับผ่านปุ๊บผมก็คิดเอ๊ะทำไมคุณตามาเดินอะไรตอนนี้มัน
อืม
ตีหนึ่งแล้วนะ
ครับ
อ่าผมก็แต่ว่าก็ด้วยความที่ว่าอย่างที่ผมเคยเล่าไปว่าผมเห็นบ่อยครับพวกเนี้ยคือถ้าเกิดเราเห็นพวกเนี้ยเราก็จะรู้ว่าอะไรคืออันไหนคือคนอันไหนคือ
อืม
ไม่ใช่คนนะครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าเออน่าจะเป็นคนอะไรเงี้ยผมก็เลยขับกลับบ้านก็เป็นอย่างเงี้ยครับประมาณ สามถึงสี่ ครั้งก็คือผมเจอแกบ่อยบ่อยมาก
หือ เดี๋ยว โอ๊ตกำลังจะบอกว่าเจอคุณตาคนเนี้ย สามถึงสี่ ครั้งเลยเหรอ เวลาขับรถกลับบ้านตอนเวลาเนี้ยเหรอ?
ใช่ครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
ลักษณะที่เจอคุณตาเป็นยังไง
ซึ่ง
คุณตาเดินสวนเรา หรือว่าคุณตาเดินตามรถเราไปข้างหน้า นำรถเราไปข้างหน้าแล้วเรา
อ่า เดินเดินแกเดินอยู่ด้านหน้าครับแกเดินนำนำรถไปแต่ว่า
อ๋อ อยู่ซ้ายมือ
ใช่ครับแล้วผมก็จะ
อืมครับ
ขับผ่านแกตลอดผมก็เออ
อาๆ ๆ
แกมาเดินดึกๆนะแต่ลูกหลานทำไมไม่ดูอะไรเงี้ยครับ
ครับ เออ ๆ
จนกระทั่งวันหนึ่งผมไปตัดผมในร้านร้านตัดผมที่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆบ้านก็คือใกล้ๆวัดเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็เจอกับคือผมจะคุยกับพี่ช่างทำผมคนนี้ประจำ
อืม
ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเอ่อผมก็บอกเออพี่ขับรถกลับบ้านเดี๋ยวนี้ผมเจอคุณตาคนหนึ่งอ่ะด้วยความที่ว่าแกเหมือนกับแกเป็นแกเป็นสาวประเภทสองอะครับ
ครับ
แกก็จะชอบเมาส์กับคนอื่นผมก็จะแบบเออพี่พี่รู้จักไหมเนี่ยมีคุณตาคนหนึ่งผมเจอแกหลายทีแล้ว
อา
อายุแบบน่าจะแปดสิบเก้าสิบแล้วนะ
ครับ
เดินบนถนนเดินมาเนี่ยตรงถนนเนี่ยแบบผมเป็นห่วงแกว่ะอะไรเงี้ยมันดึกแล้วอะไรเงี้ย
อืม ๆ ครับ
พี่เขาก็แบบเงียบไปเลยครับแล้วก็หันมามอง
เออ
น้องโอ๊ตเห็นเหรอ
เออ
ผมก็บอกผมบอกเออ
ครับ
ใช่ครับพี่ผมเจอเนี่ยผมเจอแกประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแล้ว
อืม
แล้วน้องโอ๊ตทำยังไงเขาก็ถามนะครับผมก็บอกผมไม่ได้ทำอะไรผมก็ขับรถกลับบ้าน
ครับ
เพราะว่าผมก็แค่คิดว่าเออใครปล่อยให้แกมาเดินเพราะว่าเป็นห่วงลูกหลานแกไปไหนอะไรเงี้ย
เออ
พี่เขาก็เลยพูดบอกผมว่าน้องโอ๊ตถ้าเจออีกอย่าหยุดรถนะ
หือ
อย่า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 มองแล้วอย่าอย่าชวนแกขึ้นรถนะ
ครับ
ผมก็บอกว่าทำไมอะพี่มีอะไร
เออเออ ๆ ๆ ๆ
พี่พี่บอกผมได้ผมเห็นประจำ
เออ เออ
ถ้าเกิดไอ้เรื่องอย่างนั้นน่ะเขาก็บอกว่ามีอยู่วันหนึ่งพี่ขับรถกลับมาแล้วพี่เจอแกนี่แหละ พี่ก็เลยเหมือนชะลอรถอะพี่ก็ถามว่าตาจะไปไหน
อืม
ไปส่งไหม
อืม
แกก็ไม่ตอบไม่พูดอะไรเลยแล้วแบบแกเดินก็แกก็เดินก้มหน้าครับพี่เขาก็เลยแบบเหมือนกับรู้สึกว่ามันผิดปกติแล้วเขาก็เลยแบบรีบขับออกมาเพราะว่าโดยปกติแล้วคนผู้เฒ่าผู้แก่แถวนี้ครับแถวบ้านผมเนี่ยเวลาเขาคุยกับใครก็คือแบบเหมือนมีใครทักครับ
ครับ
แกจะแกจะต้องคุยด้วยครับ
ครับ
ด้วยความที่ว่าแบบเออเหมือนเห็นคนแถวนี้ก็เหมือนเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับเพราะว่าชุมชนมันไม่ได้ใหญ่มากฮะ
อ้อๆ ครับ
แกก็ไม่พูดอะไรก็พี่ช่างทำผมเนี่ยก็ขับรถกลับบ้านเขาบอกน้องโอ๊ตเชื่อไหมพี่ขับถึงบ้านนะหมาทุกตัวในบ้านหอนหมดเลย
อืม อุ๊ย
สิบกว่าตัว
เออ
ผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่แล้วแล้วทำไมมันหอนทำไมอ่ะ
เออ
เขาก็บอกว่าพี่ลงจากรถแล้วพี่ไปเข้าไปในบ้านแล้วพอเปิดไฟในบ้านปุ๊บแล้วหันมาดูรถอ่ะแกนั่งอยู่ในรถ
อืม อุ๊ย คุณตาคนนั้นน่ะเหรอ?
ใช่ครับ
โอ้โฮ
แกนั่งอยู่ในรถแล้วแกไม่ยอมแล้วคือ
อา
พี่เขาก็เลยบอกว่าแกก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า
โอ๊ย
เหมือนแกแกชวนมาแล้วอ่ะ
ครับ อ๋อไปเอ่ยปาก
แกก็เลย
ใช่ ไปเอ่ยปากชวนแกไง
ใช่แกก็
เออๆ
แกก็ไม่รู้จะทำไงครับแกก็เลยกัดกัดฟันนะครับเดินไปที่รถ
เออๆครับ ครับ
แกบอกว่าแกเดินไปที่รถแล้วแกก็บอกบอกคุณตาว่าคือแกพูดโดยที่บอกว่าพอขับเดินไปถึงรถแล้วไม่เจอคุณตาแล้ว
เออ
แกก็เลยบอกว่าอย่ามายุ่งกับหนูเลย
เออ
อะไรเงี้ยครับ
เออ
แกก็เดินกลับเข้าบ้านไประหว่างเดินหันหลังกลับเข้าบ้านไปอ่ะก็มีเสียงดังคือเหมือนกับเสียงมากระซิบข้างหูครับ
อะฮะ
ว่าก็มึงชวนกูมาเอง
โอ้ โฮ โอ้โฮ
แล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าคือเหมือนจริงๆแล้วพี่คนนี้ครับเขาก็จิตจิตแข็งพอสมควรนะฮะ
เฮ้ย เออ ๆ ๆ
เขาก็เขาก็แบบเหมือนกับโมโหอ่ะเขาก็โดดเขาก็ขึ้นรถเลยขับกลับไปตรงนั้นแล้วเขาก็บอกว่า
เออ เออ เหรอ?
ตาหนูเอามาส่งแล้วนะตาลงเลย
เออ เออ ๆ ครับ ๆ
แล้วเขาก็รีบขับรถกลับบ้าน
ไม่ แล้วตอนแล้วตอนพี่
เขาก็บอกว่า
พี่เล่าว่า ตอนไปส่งเขาเปิดประตูส่งไหม หรือว่าเขาแค่บอกว่า อา ตาหนูมาส่งแล้วนะตรงเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกแค่ว่าเขาเขาไม่ได้ลงจากรถครับเขาบอกแค่ว่าตาหนูมาส่งแล้วนะ
อ๋อ เออ ๆ ๆ ๆ ครับๆ
แล้วเขาก็
ๆ ๆ
แล้วเขาก็จอดอยู่ประมาณเขาบอกว่าเขาจอดปุ๊บแล้วเขาก็ออกเลยครับจอดนิดเดียวแล้วก็ออกเลย
เออ ครับ
พอผมได้ยินผมก็แบบไม่กล้าไม่กล้ากลับทางนั้นแล้วครับพี่ขวัญผมก็เลยแบบ
โอ้ โฮ
ผมก็เลยโอ้ย
อืม
เรางั้นเรากลับสุขุมวิทธรรมดาแล้วกันอะไรเงี้ยครับ
เออ ยอมอ้อมดีกว่า
ใช่ครับผมก็เลยขับกลับสุขุมวิทเนี่ยโดยประมาณ
เออ
จนกระทั่งเมื่อเดือนเดือนที่แล้วครับ
ครับๆ ฮะ
มันมีมันมีเหตุทำให้ผมจำเป็นต้องกลับทางนั้น
ซึ่งพี่เชื่อว่าโอ๊ตก็น่าจะลืมเรื่องราวทั้งหมดไปแล้ว
ปัญหาคือมันไม่ลืมครับพี่ขวัญ
โอ้ย
เพราะว่าผมมา <laughs> ด้วยความว่าอย่างพี่ขวัญก็รู้อย่างที่ขวัญทราบว่าช่วงช่วงก่อนหน้านี้ผมโทรมาเดอะช็อค
โอ้ ยเออ ๆๆๆครับ ครับ
ผมก็ยังแบบเออยังยังจำเรื่องเรื่องพวกนี้อยู่ผมก็ขับมา
โอ๊ยครับ
ทีเนี้ย
โอ้โฮ
ปัญหาคือวันนั้นนะครับผมก็ฟังเดอะช็อคอยู่ด้วย
เออ
ระหว่างขับรถกลับมาแล้วปกติอะแกจะอยู่ฝั่งซ้ายมืออย่างที่ผมบอกพี่ขวัญนะครับ
คือเลี้ยว เลี้ยวโค้งตัว เอส มาฟืบ ๆ แล้วจะเห็นปุ๊บเนี่ย
แกจะอยู่ฝั่งขวาซ้ายมือคือ
ฝั่งซ้ายมือขวามือเป็นวัดถูกไหม?
ต้อง ใช่
อา
แล้วที่ผมเห็นนะผมต้องเห็นหลังก่อนไงพี่ขวัญ
อืม อืม
เพราะว่าแกเดินอยู่หน้ารถผมถูกป่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ
แต่วันเนี้ยแกดันไปเดินอยู่ฝั่งวัดแล้วแกหันหน้ามาทางรถผม
โอ้โอ้ โอ้ ๆ ๆ ๆ อ้อ
ผมขับรถแบบ
ครับ
ผมแบบโอ้ยไม่
ครับครับ ครับ
ไม่ไม่มองไม่สบตาไม่อะไรทั้งนั้นขอ
ครับ
ขอผ่านแบบขอโทษครับขอผ่านไปให้ได้อะ
เออ
เลี้ยว
เออๆ
พอเลี้ยวผ่านแกไปปุ๊บนะครับ
ครับ
คือมันเป็นอะไรไม่รู้พี่ขวัญผมดันมองกระจกหลังเว้ย
โอ๊ย เป็นพี่ก็มอง คือคนขับรถอะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดเรารู้หมดแล้วอะว่า สิ่งที่เราเห็นน่ะไม่ใช่คนน่ะ ขับผ่าน ตั้งใจ ความตั้งใจของคนเราอะครับ มันเป็น <tsk> อากัปกิริยา ปฏิกิริยาของตัวเราเอง อะไรอย่างเงี้ย ขับผ่านเสร็จปุ๊บ ต้องมองแล้ววะ อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมองทุกคน เป็นพี่พี่ก็มอง พี่เชื่อ
แต่คือ
เออ เออ
ณตอนนั้นนะพี่ขวัญมันเหมือนแบบคือเหมือนผมพอพอเราฟังเรื่องพวกนี้มาเยอะๆผมรู้สึกเลยว่าด้วยความที่ว่ามันผิดปกติคือแกไปเดินฝั่งตรงข้ามอะพี่
เออๆ ครับ ครับ เออ
ผมก็เลยขับช้ากว่าปกติ
ครับ
เพราะพี่ขวัญเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าแบบว่าเวลาพวกนี้โผล่มาในที่แบบเนี้ยบางทีมันจะเกิดอุบัติเหตุ
เออ
ผมก็ขับช้าลงนิดนึงนะครับแล้วก็มองกระจกหลัง
อือ ๆ
พอมองกระจกหลังปุ๊บมีเสียงมาข้างหูเลยพี่หนูไม่จอดหน่อยเหรอแล้วแบบผมก็แบบสิ่งที่ผมเห็นนะพี่ขวัญผมบอกเลยว่า
เออ โอ้ ครับ
ผมเคยอ่านคอมเมนต์ในในวิดีโอไลฟ์ของ The Shock เนี่ย
อา
มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าถามจริงๆใครกันที่เป็นคนเกิดอุปโลกขึ้นมาว่าเปรตต้องเป็นแบบเนี้ย
ไม่รู้ คือเรารู้ พี่ ร เท่า เท่า เท่าที่พี่รู้และพี่อ่านมานะครับ ตามหนังสือตามอะไรต่าง ๆ ที่ให้ข้อมูลมาว่า เปรตเนี่ยก็มีหลายจำพวกเหมือนกัน มีหลายลักษณะเหมือนกัน
แต่ผมบอกเลยพี่ขวัญไม่คนที่อุปโลกเรื่องนี้ขึ้นมามันคือคนที่เห็นเพราะวันนั้นน่ะสิ่งที่ผมเห็นคือคุณตาแกยืนหันมามองรถผมไหมคือแกเดินแกแกเหมือนกับหลังหันนะครับ
อา
มามองที่รถแล้วแกโบกมือโบกมือครับแกพี่ขวัญคิดภาพแกโบกมือครับ
โอ้โฮ เออ ๆ
แล้วตัวแกค่อยๆยืดสูงขึ้นน่ะพี่ขวัญ
เออ เออ ครับ
แล้วแกก็ยืดมือมาแบบจะจับรถผมอะ
เฮ้ย
ผม ผมก็ คือตอนนั้นเนี่ยคือคิดในใจว่าคือใจนึงมันก็อยากจะเหยียบคันเร่ง
เฮ้ย
แต่ใจนึงมันเหมือนแบบไอ้เสียงที่มาข้างหูอะพี่ขวัญ
เออ
ผมก็เลยแบบเอาวะ ก็จอดครับ
ฮะคุณคุณเดี๋ยว
จอดผม
คุณจอดเหรอคุณโอ๊ต
ผมคือมันไม่รู้มันมันคิดยังไงอะพี่ขวัญผมเหยียบเบรก
เฮ้ย อา
เหยียบเบรกเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมเปิดผมดันไฟสูงเลยครับคือ
ครับ
ตัดไฟสูงเพราะว่าตรงนั้นมันมันมันมีไฟอยู่แค่สองสามดวงครับ
ครับ โอ้ ๆๆ
ตัดไฟสูงเสร็จปุ๊บ
ครับ
แล้วผมก็ เปิดไฟกระพริบไฟไฟฉุกเฉินนะครับ
เออ ครับ
พี่ขวัญเชื่อไหม มีมอไซค์วิ่งมา
เออ
ชนข้างชนชนกับรั้วรั้วขอบไอ้ทางทางโค้งที่อยู่ด้าน
เฮ้ยเฮ้ย
ด้านซ้ายผมอะ
เฮ้ย
แต่แบบเขาเขาวิ่งมาไม่เร็วครับ
อา
ชนเข้าไปแต่ผมคิดว่าถ้าผมขับต่อไปอีกนิดนึงนะ
ครับ
ประสานงาเต็มเต็มอะ
โอ้โฮ ถ้าเกิดเรารี เหยียบคันเร่งออกไปล่ะ ถูกไหม?
ใช่ผมรีบลงรถไป เฮ้ยคุณคุณคุณ เขาก็คือกลายเป็นว่ากลายเป็นคนเมาครับคือผมก็บอก
อื อ ๆ ๆ อ๋อครับ ๆ
เฮ้ยพี่พี่เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็บอก
ครับ ครับ
อืมไม่เป็นไรน้องอะไรเงี้ย
เมา เมา เออ ๆครับโอ้
ใช่ประมาณคนเมาแอ๋เลยครับ
โอ้ ๆ
แล้วผมก็แบบนึกขึ้นได้เฮ้ยเชี่ยลุงอยู่
เออ ใจเย็นครับใจเย็นอะฮะ
ตาอยู่ข้างหลังนี่มา
ครับ อืม ๆ นึกขึ้นได้ว่านึกขึ้นได้เปรตอยู่ข้างหลัง
ผมก็เลยหันกลับไปมอง
เอาพูดตรง ๆ อา
ใช่ผมก็แบบหันไปมองไม่อยู่แล้วครับ ผมก็แบบโอ้ยคุณตาครับขอบคุณมากครับสาธุถ้า คือเพราะเพราะโดยปกติแล้วว่าผมขับรถกลับเส้นเนี้ย
เออ ครับ
ผมจะ คือพี่ขวัญว่ามันดึกแล้วพี่ขวัญผมจะขับเร็วหน่อยเพราะว่าอยากกลับเข้าบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แต่วันนั้นพอแบบคือก็ ก็ขอบขอบคุณแกครับ
ครับ
ว่าในใจคิดว่า ตาครับครั้งหลังตาอย่ามาแบบ น่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ครับตาผมขอร้องเลยนะ
โอ๊ ยโอ๊ตเอ๊ย ครับ ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าคุณตาไม่มาเหมือนกับเอื้อมมือจะมาจับรถเรา ก็
ใช่ครับ
เราก็คงจะไม่เหยียบเบรก
แต่ แต่สิ่งที่มัน
เราคงไม่ชะลอความเร็ว ถูกไหมครับ?
แต่สิ่งที่มันแปลกสำหรับผมนะพี่ขวัญคือ ผมยังคิดเหมือนพี่ขวัญเลยว่า ตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่เพราะปกติแล้วถ้าคนเจออ่ะ
นั่นดิ มันต้องกลัว มันต้องอยากออกจากตรงนั้นเร็ว ๆ อย่าออกไปไกล
มันต้องใช่
ๆ ถูกไหม?
ใช่แต่เหมือนในใจผมมันบอกว่าหยุดหยุด หยุด
อื
ผมเลยแบบหยุดอะเพราะ
ม
แต่แต่พอมานั่งนึกตอนนี้ผมกลับมาเล่าให้คนที่บ้านฟังอ่ะเขายังบอกเลยว่าเธอหยุดได้ยังไง
เออ ไม่ถ้าเป็นพี่ขวัญนะ
ผมบอกไม่รู้
อันนี้นึก นึก นึก ขออนุญาตคุณผู้ฟัง ถ้าเป็นผมนะ ผมเหยียบอะ เหยียบหนีแล้วอะ ถ้าเป็นอย่างงั้นน่ะ คือปกติมนุษย์ถูกไหมครับ?
ใช่ มันเป็นเรื่องปกติของคนเราทั่วไปเลยครับว่าแบบมันต้องกลัว
เออ
แต่คือ
ครับ
แต่คือด้วยเสียงที่มาเข้าหูผมอะ
เออ
มันไม่ใช่เสียงแบบ
ครับ
คือเขาแค่ว่า "หนู ไม่หยุดหน่อยเหรอ ไม่จอดหน่อยเหรอ?"
อื
อย่างงี้ครับ คือมันเป็นเสียงเหมือน
ม
ใน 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 ในหัวผมมันเหมือน มันเป็นเสียงเหมือนแบบ เหมือนคนแก่ที่แบบ
เอ็นดูเด็ก
เอ็นดู ใช่ครับ
โอ้ย โอ้โฮ ขนลุกเลยอะ
แต่ที่ผมประหลาดใจคือ
โอ้เรื่องนี้ เออ
แล้วทำไมแกถึงเปลี่ยนเป็น
เออ
เป็น เป็นเปรตครับ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิครับ
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะที่ผมแปลก
เหมือนแกเหมือนแกรู้สึกได้ว่า รถของโอ๊ตค่อย ๆ ไกลจากแกไปแล้ว แกก็เลยอยากจะแบบ <tsk> เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากจะแบบจะขยายตัวเองให้คุณโอ๊ตเห็นชัด ๆ แล้วพยายามจะเอื้อมมือมาจับ เหมือนกับจะมาห้ามมารั้งเราอยู่ จะได้เห็น เราจะได้เห็นชัด ๆ ไง นึกออกเปล่า
อืม แต่
อาจจะเป็นอย่างงั้นหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้นะ ไม่รู้
แต่รูป รูปลักษณ์ของแกตอนที่ผมมองในกระจกหลังเนี่ยครับ
เออ
เออ แต่จริง ๆ คือความเป็นจริงแล้วผมก็ไม่ได้เห็นครึ่งบนนะครับ
ครับ
คือเห็นแค่แบบเป็นมือครับ
เออ
ยืดมายาว ๆ ครับ แล้วแบบ แต่ว่าเห็นที่ชัดคือมือมันใหญ่มาก
โอ้ ย ครับ
มือมันใหญ่ประมาณแบบ ครึ่งฝากระโปรงหลังได้อะพี่
อื้อฮือ ถ้าเป็นคนปกตินะโอ๊ตนะ พี่เชื่อนะ พี่เชื่อนะว่า ก็ต้องอยากขับเร็วออกจากตรงนั้นเร็ว ๆ ที่สุดอะ
ใช่ครับแต่
เหมือนแก เหมือนแกเห็นเราน่ะมั้ง เห็นเราแล้วก็ เห็นเรามาหลายครั้งแล้ว เราก็ขับผ่าน แล้วเราก็คงคิดในใจว่า ใครเนาะ ลูกหลานไม่ดูแลเนาะ คุณลุงคุณตาน่าสงสารจังเลยอะ โถ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย คงจะอารมณ์แบบเนี้ย แกคงรับรู้ได้ว่า อ๋อ ไอ้เด็กคนนี้มันเด็กดีนี่หว่า
ผมก็
มีน้ำใจนี่หว่า
คิดผม ผมก็ เขาก็ถาม ถามคุณ คุณยายอะครับที่บ้าน
เออ
คุณยายเขาก็บอกว่า
ครับ
อืม ไม่รู้จักเลยนะ ไม่เคย
อืม
ไม่ ไม่ ไม่มีนะคนแก่รูปร่างลักษณะแบบนี้
เออ นี่ไงพี่ขวัญกำลังจะถามว่า แกเป็นใครรู้ไหม?
อือ เนี่ยครับ ผม ผมถามคุณยาย แล้วคุณยายเขาก็
เออ
ด้วยความที่ว่าแกก็จะมีเหมือนสมาคม
ครับ
ของแกครับ
ครับ ครับ
แกก็ถามคนแถวเนี้ยครับเขาก็บอกไม่มีนะ
เออ
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าที่รู้มาก็คือ เอ่อ คนที่กลับเส้นนี้ดึก ๆ อะ แม้แต่เด็กพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะก็เจอ
เออ เจอด้วยเหรอ?
จน ใช่ จนผม จนวัน มันมีอยู่วันหนึ่งผมไปซื้อของเซเว่นตรงนี้ครับ
ครับ
ผมก็เลยถามว่า "น้อง น้องคนไหนเจอคน คุณตาแก่
อื
ๆ
ม ๆๆ
มั่ง?" อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
น้องในเซเว่นนะพี่ มารวมกันน่ะ สามสี่ คนน่ะ กะนั้นน่ะ
ครับ
บอก
ครับ
"พวกหนูเจอทุกคนนะพี่"
เจอทุกคนเลยเหรอ?
ใช่ครับ
เขาเจอยังไงบ้างเขาเล่าให้เราฟังไหมอะ?
ผม เขาก็บอกว่าเจอแบบแกเดินอยู่บ้างบางทีแกก็
เออ เออ
นั่งอยู่นั่งอยู่ข้าง
ครับ
ข้างเสาไฟบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็คือเขาบอกว่าแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งก็บอกว่า
เออ เออ
พี่แต่แต่หนูว่าไม่เหมือนไม่เหมือนพวกนี้นะ
เออ
ที่หนูเจออะหนูเจอเป็นผู้หญิง
ฮะ เจอเป็นผู้หญิงเหรอ?
แบบว่า ใช่ครับเจอเป็นผู้หญิงแต่ว่า
เออ เออ
น้องคนเนี้ยเหมือนจิตตกเลยเขาบอกว่าเจอเป็นผู้หญิงแบบพอเขาขับรถผ่านผู้หญิงคนเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านผู้หญิงคนเนี้ย
ครับ อืม
แล้วเขามองกระจกหลังอะผู้หญิงคนเนี้ยขึ้นมาซ้อนมอเตอร์ไซค์เขา
โอ้ยโฮ้ย
ผมก็ ผมก็บอกว่าเออมันไม่เหมือนจริงๆก็ใช่แต่แบบถ้าอย่างนั้นพี่ก็ไม่ไหว
ครับ อืม
ก็น่ากลัวไปเพราะว่าถึงขั้นซ้อนมอเตอร์ไซค์อะพี่ขวัญ
โอ้โฮ ครับ
ครับ
ไม่ไหว นั้นโหดไป อันนั้นโหดไปนะครับ โอ๊ต โหดเกินโหดเกิน
โหดมาก
ภาษาวัยรุ่นโหดเกินนะครับ
ครับ
โอ้ มีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาเยอะเลยนะครับ พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับที่โอ๊ตเล่าไปเมื่อกี้นี้ครับ ไม่จอดหน่อยเหรอ
ครับ
คือทั้งหมดแล้วหลังจากนั้นแล้วเนี่ย พี่ขวัญถามก่อน ก่อนจะไปที่ข้อความ ได้มีการทำบุญให้แกไหม?
ก็จากเดือนที่แล้วถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปทำบุญให้แกเลยครับ
อ้าว
เพราะว่าผมยังติดงานแบบ
ไม่ ไม่สะดวกใช่ไหม?
ใช่ครับยุ่งมากแต่ว่า
เออ ๆ ๆ
ทุกวันทุกวันตอนนี้ที่คุณพ่อผมเขาก็จะมีแบบมีหิ้งพระที่บ้านอะไรเงี้ยครับผมก็สวดแบบไปสวดมนต์กับคุณพ่อเขาบอกว่าเออ
ครับ ครับ
ขอบคุณแกอะไรเงี้ยครับ
เออ ๆ ยังไงก็ ก็ทำบุญให้แกหน่อยเนาะ แกอุตส่าห์เหมือนกับจะมาเตือนเรา จะมาห้ามเราไม่ให้เราขับรถเร็ว อะไรอย่างเงี้ย
แต่พอดีที่บ้านมีเหมือนกับไหว้บรรพบุรุษอะไรเงี้ยครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม ครับ
ก็เลยเหมือนผมก็เลยทำบุญไปด้วยนิดนึงแต่ว่าก็คือแบบถ้าจะเฉพาะเจาะจงที่แบบว่าไปที่วัดอะไรเงี้ยผมยังไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเนี่ย
อืม ครับผม เออถ้ามีเวลาก็แวะไปบ้างเนาะ
ครับ
ใกล้ ๆ แถวนั้นเองนะครับ
ครับผม
เอ่อ มีคุณผู้ฟังส่งมาบอกว่าจากศิษย์หลวงพ่อกรวยครับ บอกว่าทุกดวงวิญญาณทุกเรื่องที่ได้ฟังกันมานั่นแหละครับคือเปรต เพราะเปรตคือวิญญาณชนิดเดียวที่สามารถรับส่วนบุญส่วนกุศลได้นะครับ คุณบิ๊กพันทองบอกว่าถนนเส้นไหนเลยครับ
อืม
อยากขับรถไปดูสักครั้งหนึ่ง อันนี้ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันเนาะนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณมันนี่บอกว่าฟังเรื่องคุณโอ๊ตแล้วว่าน่ากลัวจัง คิดว่าต้องเจอมาจริงๆนะฮะ เสเอเพชรบุรีบอกว่าแค่เดินยัง ยังวิ่งแล้วขับรถเนี่ยถ้าเป็นผมเหยียบให้ไวเลยครับ หลอนมากขนลุกใช่ ถ้าเป็นปกติคนเราถ้าเห็นแบบนั้นแล้วต้องเหยียบออกจากเร่งความเร็วให้ออกจากสถานที่ตรงนั้นให้ ให้เร็วที่สุดอ่ะ
ครับ
โอ
มีแต่คนบอกว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่ว่าผมไม่เห็นบ่อยด้วยครับ
้ย อืมอ่า
เลย
อ่า เป็นไปได้ อาจเป็นเพราะว่าโอ๊ตเห็นบ่อยแล้วก็เลยค่อนข้างที่จะชิน แต่ว่าเจอแบบนั้นลักษณะแบบนั้นมันก็แบบโหดนะ ตัวค่อยยืดขึ้น มือค่อยเอื้อมมาจะมาจับรถเราอย่างเงี้ย
ครับ
มีคุณผู้ฟังส่งมาจากคุณเน็ตเดอะกันครับ บอกว่าเหมือนเรื่องที่เคยฟังในช็อคเลยครับ เป็นเส้นทางลัดมอเตอร์เวย์ไปอีกเส้นหนึ่ง เจอลุงแก่ๆคนจีนเดินข้างทาง น่าให้เดอะช็อคไปสำรวจดู โอ๊ต เดี๋ยว อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะพี่ขวัญอยากอยากอยากลองไปเหมือนกันไปไปสำรวจดูหรือว่าไปไปตรงบริเวณนั้นดูอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ครับพี่ขวัญถ้า
ถ้าไปถ้าเป็น
มาแถวชลบุรีนะครับ
โอ้โอ้แล้ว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 ตอนนี้โอ๊ตอยู่แถวชลบุรีป่ะฮะ
ลองได้ครับ เนี่ยผมอยู่บ้านหลังนี้เลยครับ
ยังอยู่ที่ชลบุรีนะ
บ้านที่ ใช่ครับ
อ๋อเอางี้เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเดี๋ยวน้องน้องพังช่วยช่วย mark ให้พี่หน่อยนะครับด้านนอกนะครับ mark ให้พี่หน่อยนะนะครับไม่รู้ได้ยินพี่หรือเปล่าเนาะข้างนอกนะฮะก็บอกว่าอยากให้ mark ไว้หน่อยว่า mark ว่าที่ตรงเนี้ย มีสถานที่ ที่น่ากลัวและน่าสนใจถ้าเกิดพี่ไปแถวนั้นเดี๋ยวพี่โทรหาโอ๊ต
ครับได้ครับ
รบกวนหน่อยนะครับอาจจะโทรหาเนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมขอบคุณมากโอ๊ตน่ากลัวมากน่ากลัวจริงๆฮะเรื่องนี้
ก็ เรื่องครั้งหน้าผมว่าจะเป็นเรื่องที่ทำงานนะ
โอ้โห
เกี่ยวกับ เอ่อจะบอกว่า แม่ย่านางเรือก็ไม่เชิง
เอาเหรอ
ครับ อันนี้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 น่ากลัวในแบบแปลกๆนิดนึง
เอาเลยดิ
ครับ
เฮ้ย น่าสนใจคุณหยอดไว้อย่างนี้แล้วคุณโอ๊ตคุณหยอดไว้อย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วผมก็ไม่รู้จะได้ฟังคุณเมื่อไหร่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าวันเสาร์ผมก็อาจจะต้องมาจัดอีกอย่างเงี้ยคุณโอ๊ตก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ๊ตนะ
ครับ ครั้งก่อนพี่ป๋องก็พี่ป๋องก็ถามว่าบ้านที่บ้านที่มีคนไปถ่ายบ้านผมเนี่ย
อ่า
ไม่รู้ว่าเป็นรายการพี่ป๋องซะก่อนหรือเปล่ามิติลี้ลับหรือเปล่าผมก็ถามคุณแม่คุณแม่บอกมิติลี้ลับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เอาเหรออูหลายปีดิเรื่องเรื่องอู้ครั้งเนี้ยเออ
ผมก็บอก ครับก็ยี่สิบปีแล้วครับ
โอ้โห เนี่ยคุณโอ๊ตนะคุณเป็นคนที่ผมให้ความสำคัญแล้วก็สนใจมากๆ <laughs> แต่ผมไม่อยากไปไหนด้วยนะนี่พูดเลยนะครับเดี๋ยวคุณเห็นแล้วไม่เอาอะ
ก็ต้องไปที่แปลกๆหน่อยครับบางทีก็เห็นนะครับ
เอางี้โอ๊ตถ้าเกิดมีโอกาสมีเวลาเดี๋ยวว่างๆไปเดินสายกันพี่อาจจะชวนโอ๊ตไปแต่ว่ามันอาจจะไกลหน่อยเนาะจากชลบุรีมาเนี่ยนะครับเอาสะดวกเอาสะดวกเดี๋ยวลองโทรนัดกันล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ ได้ครับผม
โอเคโอ๊ตไงขอบคุณมากเรื่องน่ากลัวมากเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าเรื่องโอ๊ตน่ากลัวที่สุดหรือเปล่านะ
ครับขอบคุณครับพี่ขวัญครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
The Shock.